MONO29 แล้วก็กลุ่มบริษัทจัสมินเราก็ไม่ทิ้งคนไทยครับผู้ชมครับล่าสุดทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนนะครับเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนะครับล่าสุดมีการแพ็กถุงยังชีพอีกเก้าร้อยชุดครับเพื่อเตรียมช่วยเหลือชาวเชียงรายครับ ทางด้านของคณะผู้บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนครับนำโดยนี่หัวเรือใหญ่ท่านนี้เลยนะฮะนี่พี่แดงฮะคุณแดงธัญญาวชิรบรรจงครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 คุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงนี่พี่ออฟนะฮะแล้วก็รวมถึงคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 รวมทั้งผู้ประกาศข่าวนะครับแล้วก็พนักงานในเครือของโมโนเน็กซ์ครับก็ร่วมกันนะครับแพ็คสิ่งของและถุงยังชีพนะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนะครับโดยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับรวมจำนวนเก้าร้อยชุดโดยเตรียมจะนำไปช่วยผู้ประสบภัยที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยที่แรกจะไปที่วัดห้วยปลากั้งครับจำนวนห้าร้อยชุดและอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือไร่เชิงตะวันนะครับอีกสี่ร้อยชุดด้วยนะครับนอกจากนี้นอกเหนือจากทางด้านของกลุ่มบริษัทโมโนนะฮะแล้วก็กลุ่มบริษัทจัสมินแล้วคุณผู้ชมครับถุงยังชีพทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภคซึ่งได้รับการมอบนะครับจากผู้สนับสนุนใจดีต่างๆรวมทั้งกลุ่มแฟนคลับยองเจก็อตเซเว่นนะครับจากเพจเออเดย์สามสามสามเนี่ยนะครับก็ได้มีการประสานขอร่วมกับทางช่อง MONO29 ของเราด้วยนะครับในการสมทบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเพื่อทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของยองแจวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ด้วยนี่เห็นไหมฮะทางด้านของทีมงานแล้วก็นี่ฮะน้องเฟรนช์ฟรายนะครับผู้ประกาศข่าวของ MONO29 รวมถึงนี่ฮะทุกภาคส่วนมาช่วยกันเดี๋ยววันนี้ถุงยางชีพที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้วันนี้เราจะนำไปมอบให้กับพี่น้องชาวเชียงรายด้วยนะครับขอบคุณน้ำใจของคุณผู้ชมขอบคุณน้ำใจของสปอนเซอร์ด้วยนะฮะที่ร่วมกับทางโมโนและก็ทางกลุ่มบริษัทจัสมินด้วยนะครับ